สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้จะมาแนะนำการเล่น อาชีพ Sorcerer ของเกม Diablo สี่ ครับผม ตัวนี้ Basic Skill Basic Skill ทั้งหมดจะมีทั้งหมด สาม ตัว สาม ตัว สี่ ตัว สาม ธาตุนะครับ จะเป็นนี่จะเป็นธาตุสายฟ้า ธาตุน้ำแข็ง ธาตุไฟ แล้วก็ สายฟ้าเหมือนกัน น้ำแข็งเนี่ยยิงไปแล้ว เอฟเฟกต์ก็คือ ติด น้ำสั่นนะครับ ติดน้ำสั่น ยิงไปเลยติดน้ำสั่น แต่ถ้าเป็นตัว ถ้าเป็นตัวไฟนะก็จะติด burn มันจะเป็นการยิงเป็นลูกไฟออกไป ติดเผาไหม้ครับ เราเสริมความสามารถได้นะ จะเป็นเผาไหม้ เนี่ย burning burning enemy อันนี้จะแปลกหน่อย อันนี้จะเป็น จะเป็นอย่างนี้ครับ เล่นยากอยู่นะครับ ผมลองเล่นแล้ว อีกตัวนึงจะเป็นศรช็อคครับ ตัวนี้แล้วแต่ชอบนะ แต่ผมเล่น ผมเล่นสายตัวน้ำแข็ง เพราะว่า monster มันเข้าถึงตัวบ่อย ถ้าเรายิงน้ำแข็งไปมันสลง slow อะไรพวกนี้มันก็ใช้การได้ดีครับ Core skill skill เสริมนะ เป็น skill ที่เราใช้ถี่เป็นอันดับสองรองจาก basic ตัวนี้จะเป็น ตัวไฟไฟ burn burn นะครับ เดี๋ยวผมอัพก่อน นี่ครับ อ้าวกิจกรรมเริ่มแล้วเหรอ
I lack the needed mana.
ตัวนี้จะเป็น fireball fireball นี่หลายๆคนคงจำได้ดี
I'm low on precious mana. I'm out of mana.
ตัวนี้เห็นบ่อยครับ Frozen Orb จะมี damage ทั้งตั้งแต่ที่มันไหลออกไปแล้วก็ตอนมันแตกตัวก็จะมี damage ด้วยครับ พวก core skill เนี่ยครับมันจะยังไม่ไม่โหดเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เพิ่มความสามารถ เล่นตรงตัวด้านลึกให้มันนะครับเนี่ยเราต้องเพิ่มให้มันด้วยครับมันจะเก่งขึ้นเยอะเลย ต่อไปเป็นตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ใช้ดีครับใช้ดีตอนเผชิญกับศัตรูหนึ่งหนึ่งหรือว่าตอนเจอกับบอสเพราะว่ามันเป็นการยิง แบบเป้าเดียวที่แรงมากเลยครับ นี่ครับมันจะเป็น สะเก็ดน้ำแข็งจำนวนมาก
I'm low on precious mana.
อันนี้เป็น Chain Lightning ข้อดีคือไม่ต้องเล็งครับมันมันยิงให้ มันชิ่งให้ทั่วมากแล้วก็เป็น skill ที่แรงมากครับ อันนี้เป็น สายฟ้าเปรี้ยๆ เป็นอย่างเงี้ย
I'm out of mana. I lack the needed mana.
ต่อไปเป็น Defensive ครับ Defensive ก็จะมี โล่ไฟครับโล่ไฟใครเป็นก็คือดูดซับได้นะดูดซับ damage ให้เราได้แล้วก็ใครมาตีก็ติด burn นะครับตัวนี้จะเป็น teleport เดี๋ยวเอาโล่ไฟมาดูก่อนนะครับโล่ไฟ ตัวนี้ Diablo ไฟก็เท่ดีครับ สวยดีครับ ใครมาตีก็ absorb ได้นะ absorb ได้ ใครมาตีติด burn ส่วนตัว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น teleport teleport เดี๋ยว เป็น skill สำหรับหนีที่ดีครับ มี damage ด้วยแหละครับ แต่ว่า หลักๆเราก็ไม่ได้เอาไปใช้เพื่อทำ damage หรอกครับ เราไว้ใช้หนี เราจะมีท่าหนีเป็นตัวตัวตัวพุ่งอะครับ ที่มันมีใช้สำหรับทุกๆทุกๆตัวละครอยู่แล้ว แล้วเราก็จะมี teleport เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง เป็นกระโดดหนีสองท่า แต่ถ้าใครคิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้ คือเรามี skill บางอย่างที่มันดีมากๆแล้ว ก็ไม่ต้องก็ได้ครับ เพราะว่ามันเปลือง skill เปลือง slot skill ด้วย ตัวนี้ Ice Armor ที่ผมใช้อยู่ก็คือ ดีครับชอบ แบบนี้ ไอตัวที่มีหนามขึ้นมาเป็นเป็นความสามารถของ ของ item นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่านี่ไง เวลาเวลาที่ผม Active Ice Armor ปั๊บเนี่ย มันจะมีหนาม หนามขึ้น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 ออกมาเรื่อยๆ ถ้าผมเดิน ก็ active ไปวิ่งหนีไปครับ มันก็มันก็แทงแทงแทงไปเรื่อยๆ อีกตัวหนึ่ง Frost Nova ครับ ตัวนี้ใช้ดีเหมือนกัน เพราะว่า ถ้าไม่ใช่บอสติดแข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นท่าที่เราไปใช้ตอนระยะประชิด จะเรียกว่าท่าโจมตีก็ได้ครับ แต่ว่าจะเรียกว่าท่าป้องกันก็ได้ เพราะว่ามันติดแข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มัน cast จากรอบตัวเราครับ เอาไว้ช่วยเราตอนฉุกเฉินได้ บางคนก็ชอบใช้ skill นี้เหมือนกันครับ ไล่มาตัวที่สามตัวนี้ครับจะเป็นของ Conjuration Conjuration จะเป็นตัว Summon ครับ เราสามารถ เล่น Summon ได้ ตัวนี้จะเป็น Hydra ทราบอยู่แล้วเพราะเห็นบ่อยนะผมก็ใช้อยู่เป็นประจำ Hydra อ่ะกดผิดอีกแล้ว นี่ พื้นฐานนะพื้นฐาน Hydra จะมีแค่ สองหัวเอ้ยสามหัว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา เอ่อเพิ่มลูกเล่นให้มันนะครับอยู่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา cast ตอนเลือดเราเยอะๆครับไม่ต้องเต็มก็ได้ลดลดนิดหน่อยก็ยังได้ครับมันจะเพิ่มมาอีกหนึ่งหัวเป็นเป็นสี่หัวครับ ส่วนนี้ก็คือเพิ่มความสามารถในการ burn นะครับตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราโจมตีติดติด critical Hydra ก็ติด critical ด้วยโอกาสเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะเป็น Ice Blade ครับ Ice Blade เป็น summon เหมือนกันครับ เป็น summon เหมือนกัน แต่ว่ามันจะแปลกๆหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองดูแล้วกัน นี่นะมันจะไปฟันฟันตูดเขาอะฟันแฉบๆแฉบๆหมดละ เราสามารถ summon หลายๆอย่างเข้ามาพร้อมกันได้ครับเนี่ย คือบางคนที่ชอบเนี่ยเขาก็อาจจะเล่น อาจจะเล่นอ่า ไป หลายๆอันเลยก็ได้นะครับ อันนี้อันตัวนี้ผมชอบเหมือนกันครับ ผมเรียกว่า <laughs> ลูกศรของยอนดู มันเหมือนมากเลย เดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับมันจะแทงไปเรื่อยอะแต่ว่า cooldown นานครับ สามารถเล่น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เซตใน shortcut นะครับ แล้วก็กดเรียกมาใช้พร้อมๆกันก็ได้นะครับ จะมีหลายตัวเลย มี สาม ตัว ก็ให้มา auto ไปแล้วก็วิ่งหนีอย่างเดียวก็ได้ครับ มาตัวนี้ ตัวนี้ Mastery ถ้ามาถึงตัวนี้ได้แล้วสบายแล้วครับ ก็จะมี Blizzard ใช้นะครับ มี Meteor มี Firewall นะครับ มี Ball Light มี Ball Lightning Ball Lightning Blizzard เห็นบ่อยแล้วเนาะ ผมก็ใช้เป็นประจำ นะครับตัวนี้ พับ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  มาดู Meteor บ้าง Meteor บ้าง Meteor ตบใส่หัวครับ แค่นี้จบ วงไม่ใหญ่ ผมลองใช้แล้วก็ไม่ถูกใจเท่า Blizzard นะครับ ต่อให้เพิ่มความสามารถเป็นตัวนี้อ่ะ เนี่ย Hit สาม or more enemy นะครับ สามสิบ Chain Additional Meteor for at the same location ก็มีโอกาสตกมาอีก ตัวนี้จะเป็นเวลาตกโดนปั๊บศัตรูจะเคลื่อนที่ไม่ได้ครับ สอง วิก็ใช้ดีเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็คือ Meteor ตกเร็วกว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือตกเร็วมากนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่าเล่นเป็นสแปมอ่ะใช้อันนี้แล้วก็ตามด้วยตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับ ก็จะก็จะเจอ Meteor ตกมาตุ้มตุ้มตุ้มบ้างเหมือนกันครับ แต่ว่า มันข้อเสียคือ <laughs> ศัตรูมันไม่เดิน slow ครับ มันก็เดินไวอยู่มันก็อันตรายสำหรับเรา อันนี้ Firewall ครับ นี่ หลักๆก็เจอศัตรูแล้วก็ไล่ครับ สามารถเผาใต้ สามารถเอาไปเผาใต้ฐานใต้พื้นได้นะ เนี่ย ใครมันไม่เดินก็โดนเผาอยู่นะครับ ดังนั้นพวกบอส บอสตาม map ส่วนใหญ่อะมันจะไม่ยืนนิ่งๆครับ มันจะไม่ยืนโง่ๆ เพราะว่ามันคงกลัวโดนเรา fireball สองที มันจะเดินไปทั่วเดินหมุนเดินอะไรของมันไป skill นี้ถือเป็น skill ใหม่สำหรับ Diablo ครับ ผมก็เพิ่งเคยเจอแต่ว่าในเกมอื่นก็เจอมาแล้วล่ะ มันจะโจมตีศัตรูในระยะที่มันเคลื่อนที่ไปครับ ก็อาศัยเดินคลอๆไปได้ครับ แต่ว่ามันไม่ได้ slow slow นะ แต่มันแต่มันมีติดช็อคอยู่ครับ ศัตรูมีสถานะติดช็อคได้
I'm out of mana.
พวกนี้ต้องไปเพิ่มความสามารถให้มันนะครับเนี่ยเพิ่มมันถึงจะโดดเด่นขึ้นมา นี่ครับ damage rate increase by สองร้อย attack speed bonus ก็คือยิงจวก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 ได้เลย ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นพวก ultimate แล้วครับ ซึ่งผมได้ทำอีกคลิปหนึ่งไว้ละ ก็เลยเดี๋ยวจะซ้ำซ้อนไม่อธิบายแล้วกัน หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรียบร้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ